สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ธนวรรณ เกษร รหัสนิสิต หกห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ ลำดับที่ แปด สาขาชีวเคมี ต่อไปนะคะ เราจะทำการ search หาข้อมูล paper ของเรานะคะ โดย paper ของเรานะคะ จะชื่อ Diagnosis of Enzyme Inhibition Using Excel Solver ค่ะ เรานะคะจะทำการ copy link ตรงนี้นะคะ เพื่อไปโหลดในเว็บไซต์ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาเว็บ paper ที่เราโหลดออกมานะคะ หลังจากเราทำการหา paper นะคะ เราก็จะทำการก๊อปชื่อเรื่องของเรานะคะมาใส่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะคะ เป็นข้อมูลที่อาจารย์ให้มา นี้นะคะก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็ทำการนำข้อมูลจาก paper นะคะมาใส่ให้เรียบร้อย โดยก็จะเป็นรูปภาพข้อมูลของ paper เรานะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสูตร paper ของเราที่เราจะใช้หาค่าในวันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดข้อมูลที่เราจะใช้ในการทำวันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า s ตามด้วยหน่วยโอเคแล้วตรงนี้นะคะของเราการขยายช่องเพื่อให้พอดีโดยตรงนี้นะคะเราจะทำการก๊อปตรงนี้มาใส่ข้างหน้าตรงนี้ก็จะพิมพ์ศูนย์วงเล็บแต่ว่าตรงนี้ของเราต้องเปลี่ยนใส่เป็นตัวไมโครส่วนตัว x นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นจุดตรงนี้ก็การตัดให้เรียบร้อยก็ทำการขยายช่องให้มันพอดีกับข้อมูลของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้จะเป็น calculated ก็ใส่มาให้เรียบร้อยตรงนี้ของเราจะเป็นค่า i ตามข้อมูล x ตรงนี้เปลี่ยนเป็น i นะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นวงเล็บเปิด b ศูนย์ลบ b cal วงเล็บปิดกำลังสองตรงนี้ก็ทำการจัดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ใส่ค่าตามข้อมูลที่ให้มาตรงที่เป็นศูนย์เป็นยี่สิบห้าสามสิบสี่จุดเจ็ดเก้าสิบสองร้อยห้าร้อยหนึ่งพันสองพันเป็นศูนย์สามสิบสี่จุดเจ็ดเป็นสี่สิบห้าสามสิบสี่จุดเจ็ดตรงนี้มีสี่สิบห้าด้วยนะคะสี่สิบห้าเก้าสิบสองร้อยห้าร้อยหนึ่งพันสองพันศูนย์สามสิบสี่จุดเจ็ดเป็นสี่สิบห้าเก้า สิบ สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งจุด เก้าสามเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งสองหก หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ด หนึ่งจุดหกเจ็ดแปด สองจุดสองสองสอง สองจุดหกแปดหนึ่ง สองจุดแปดศูนย์สอง สามจุดศูนย์สี่เก้า จะเป็นศูนย์ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ห้า แล้วก็เป็นหนึ่งจุดศูนย์เก้าห้า หนึ่งจุดสามเก้าสี่ หนึ่งจุดแปดสาม สองจุดห้าหกหนึ่ง สองจุดเก้าหนึ่งหก แล้วก็สองจุดแปดเจ็ดแปดนะคะ ตรงนี้ของเราค่า i นะคะจะเป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นห้า หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ ใส่ตารางเรียบร้อย แล้วก็ทำการจัด ให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงาม จะเป็น ห้า เอส เอ อี นะคะ ใส่กรอบใส่ตารางให้เรียบร้อย แล้วก็จัด ให้สวยงามโดยตรงนี้ของเรานะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ใส่ตัวหนาส่วนค่าตรงนี้ของเรานะคะจะเป็นสีแดงแล้วก็ใส่ตัวหนาเหมือนกัน ส่วน calculated ของเราตรงนี้นะคะจะเป็นสีเขียว หลังจากทำตรงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้างกราฟกันค่ะ นะคะจะใส่สีเหลือง เราก็จะทำการสร้างกราฟค่ะ โดยขอบตรงนี้ไปที่ insert โดยเราจะสร้างเป็นกราฟจุดนะคะ แล้วก็ ตัดตำแหน่งกราฟ ให้พอดี แล้วก็จะเป็นค่า s ตรงนี้ของเราก็จะเป็นค่า ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเหมือนเดิมค่ะ แก้ตัวให้โดยยกกำลังให้เรียบร้อย แก้หน่วยถูกต้อง ตัว x ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจุดเหมือนเดิมค่ะ อีกตัวนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นจุดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ทำจุดให้เรียบร้อย ต่อไปนะคะจะทำการเพิ่มชุดข้อมูลกันค่ะ โดยไปที่ select data ไปที่ edit ตรงนี้นะคะ จะเป็น without inhibitor เพิ่มข้อมูลอีกอันจะเป็น with inhibitor แกน x จะเป็นค่าตรงนี้ แกน y จะเป็นค่านี้ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนจากสีส้มตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีแดง ส่วนสีฟ้าตรงนี้จากวงกลมเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการคำนวณแต่ว่าเราจะใช้สูตรของ ดับเบิลยู ไอ กันค่ะ ตามเข้าสูตรให้เรียบร้อย โดยสูตรนะคะจะเท่ากับวงเล็บเปิดต้องทำการลบค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยโดยสูตรของเรานะคะจะได้เท่ากับวงเล็บเปิดค่า Vmax ปิดค่าคูณด้วยค่า S วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิดค่า เค เอ็ม ปิดค่าบวกด้วย S ศูนย์วงเล็บปิดค่าจะเริ่มตรงนี้นะคะก็ลองใส่ค่าก็หาค่า V ศูนย์ลบ V ค่ะโดยใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด V ศูนย์ลบ calculated วงเล็บปิดกำลังสองการถ่ายทอดคำสั่งโดยเราจะมาคิดค่า เอส เอส อี กันนะคะ โดยเราจะใช้สูตรเท่ากับ sum แล้วก็ทำการครอบค่าตรงนี้เล็บเปิดทำการครอบค่าตรงนี้ค่าที่ได้ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ดสาม นะคะ ต่อไปนะคะจะมาทำการเพิ่มชุดข้อมูลกันค่ะไปที่ select data นะคะ add ตรงนี้จะเป็น ดับเบิลยู ไอ fit ค่าก็จะเป็นค่าตรงนี้กับตรงนี้ก็เพิ่มค่าจะเป็น ดับเบิลยู ไอ fit เหมือนกันค่ะค่าก็จะเป็นตรงนี้กับตรงนี้โดยเราจะทำให้ตรงนี้เป็นกราฟเส้นตรงทั้งคู่เลยแล้วก็สีเหลืองนะคะจะเป็นเส้นปะกันค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราไปที่ Data ไปที่ Solver ตรงนี้ของเราจะเป็นค่า เอส เอส อี แล้วก็ตรงนี้จะเป็น mean ส่วนค่าตรงนี้ของเรานะคะจะเป็นค่า เค เอ็ม กับ Vmax ก็เอาตรงนี้เอาแล้วกด Solver การกดโอเคค่าที่ได้ก็จะออกมานะคะ ก็จะเหมือนกับรูปใน paper ที่เรามา ส่วนตรงนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งต่อไปนะคะเราจะทำโมเดลที่สองกันแล้วก็ทำการครอปตาราง ตรงนี้เปลี่ยนเป็นโมเดลสองซึ่งโมเดลสองของเรานะคะ จะเป็นค่า ซี ไอ ค่ะแล้วก็ทำการครอปสูตรให้เรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นเป็น ซี ไอ แล้วก็การตรงนี้จะเป็น เค ไอ ซี เท่ากับก็ใส่ตารางเรียบร้อยตรงนี้ก็ทำเป็นตัวให้เรียบร้อยต่อไปนะคะเราจะทำการครอบกราฟลงมาด้วยค่ะเราก็จะเอาค่ากราฟลงมานะคะ โดยกราฟเราก็จะเอามาทุกสีลงมาใส่ให้ครบแล้วก็ให้ถูกต้องด้วยสีฟ้าไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นสีแดงไปก็จะเป็นสีเทาก็จะเป็นชุดข้อมูลของสีเหลืองหลังจากนั้นตรงนี้เราทำการค่าให้เรา ตรงนี้นะคะจะใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด ค่า Vmax ปีค่าคูณด้วยค่า S วงเล็บด้วยวงเล็บเปิดสองอัน ตามด้วยค่า เค เอ็ม ปีค่าคูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า L หรือค่า I นะคะ ตามด้วยหาร เค เอ็ม ค่า เค ไอ ซี ของเรานะคะปีค่าวงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิดค่า S คูณด้วย วงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า I หารด้วยค่า เค ไอ ซี ปีค่าวงเล็บปิด เพื่อทำการถ่ายทอดคำสั่ง ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการลบค่าตรงนี้ออกก็ใช้สูตร เท่ากับวงเล็บเปิดค่า Vmax ที่ค่าคูณด้วยค่า S วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิดสองชุดค่า เค เอ็ม ที่ค่าคูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า I หารด้วยค่า เค ไอ ซี ที่ค่าวงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด บวกด้วยวงเล็บเปิดค่า S คูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า I หารด้วยค่า เค ไอ ซี ที่ค่าวงเล็บปิด ทำการถ่ายทอดคำสั่ง ตรงนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นที่ปัก ก็ทำการแก้ไขชุดข้อมูลไปที่ select data ตรงนี้นะคะก็จะเป็น without inhibitor อันที่สอง จะเป็น with inhibitor อันที่สามก็จะเป็น C I C I ตรงนี้ก็จะเป็น C I เหมือนกัน ต่อไปนะคะเราจะมาทำโมเดลที่สามกันค่ะ แต่ก่อนจะทำโมเดลที่สามนะคะเราจะไปที่ data solver ตรงนี้ของเราจะเป็นค่า S S E เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นค่า ทำการ solver หลังจากได้ solver นะคะเราก็จะทำการกรอค่าเหมือนเดิมค่ะเพื่อทำโมเดลที่สามนะคะ ตรงนี้ของเราก็จะเป็นโมเดลสามซึ่งสูตรโมเดลสามของเรานะคะ ก็จะเป็น เอ็น ซี ไอ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มตัว N ตรงนี้ก็จะเป็น เค ไอ ซี เท่ากับ เค ไอ ยู นะคะ ก็เปลี่ยนค่าให้เปลี่ยนให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการต่อกราฟมาเหมือนเดิมเริ่มที่สีฟ้า ข้อมูลของสีฟ้ากันก่อน เพื่อการลงว่าเรานั้นเอามาครบแล้วจริงๆเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะทำการดึงชุดข้อมูลมาเหมือนเดิมสีฟ้าเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะคะสีแดงเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเทาสีเทาเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นสีเหลืองทุกครั้งที่ทำกราฟนะคะเราต้องดึงชุดข้อมูลให้ครบนะคะกราฟมันจะได้ตรงกันตรงนี้ก็อย่าลืมแก้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการลบเหมือนเดิมวงเล็บเปิดค่า U max ปิดค่าคูณด้วยค่า S ศูนย์วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิดสองถึงค่า T M ปิดค่าคูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า I หารด้วยค่า K I ปิดค่าวงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิดค่า S คูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บค่า I หารด้วยค่า K I ปิดค่าปิดตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นประตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนชุดข้อมูลไปที่สี data นะคะตรงนี้ก็จะเป็น out inhibitor ตรงนี้จะเป็น inhibitor ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า เอ็น ซี ไอ ปิดตรงนี้ก็เป็น เอ็น ซี ไอ ปิดเหมือนกันค่ะต่อไปนะคะเราจะทำโมเดลที่สี่กันทำการเอากราฟเหมือนเดิมแต่ก่อนที่เราจะทำโมเดลที่สี่ไปลาก solver นี้จะเป็นค่า เอส เอส อี ตรงนี้ของเราก็จะเป็นตรงนี้ทำการ solver กดโอเคต่อไปเราจะมาทำกราฟที่สี่กันนะคะการก๊อปจากโมเดลสามตรงนี้นะคะจะเป็นโมเดลสี่แล้วก็กดตรงนี้ก็จะเป็น ยู ซี ไอ นะคะหลังจากนั้นก็จะ copy กราฟมา โดยตรงนี้ค่ะ การดู เราจะเริ่มจากสีฟ้านะ ป้องกันการสับสน ต่อไปก็จะเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีเทา ต่อไปก็จะเป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็อย่าลืมพิมพ์ค่านะคะ ตรงนี้ของเราจะเป็น ยู ซี ไอ นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำการลบค่าออก ตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับวงเล็บเปิด Vmax ที่ค่าคูณด้วยค่า S วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิด ค่า เค เอ็ม นะคะ ค่าบวกด้วยวงเล็บเปิดค่า S คูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บ คำสั่ง แล้วก็เราก็เปลี่ยนชุดข้อมูลกันนะคะไปที่ select data เหมือนเดิมค่ะโดยก็จะเป็น out in enter ก็จะเป็น in inhibitor ตรงนี้ก็จะเป็น ยู ซี ไอ นะคะ ยู ซี ไอ นี้ก็จะเป็น ยู ซี ไอ fit เหมือนกัน เราก็ไปที่ Data นะคะ ไปที่ Server ตรงนี้จะเป็นค่า เอส เอฟ อี นะคะ เป็นของกราฟโมเดลที่สี่ กด Server โอเค หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปทำโมเดลที่ห้ากันค่ะ ทำการก๊อปเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะกดวางตรงนี้ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นโมเดลที่ห้าซึ่งสูตรโมเดลที่ห้าของเรานะคะก็จะเป็น เอ็ม ไอ ค่ะ ทำการวางสูตรนะคะก็ก๊อปสูตรให้เรียบร้อย โดยสูตรที่ห้าของเรานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น เค ไอ ซี ส่วนข้างล่างก็จะเป็น เค ไอ ยู ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย ยู ไอ ซี ก็จะเป็น เจ็ดสิบสองจุดห้าสี่กัน หน่วยตรงนี้ก็เหมือนกันเลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการก๊อปค่ากราฟ มา ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการเรียงค่ามาค่ะโดยเราจะเริ่มจากสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อป้องกันการหลงหรือว่าการผิดของข้อมูลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นสีเทา ต่อไปก็จะเป็นเส้นสีเหลืองนะคะ โดยตรงนี้ก็จะลบออกเหมือนเดิมค่ะโดยใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิดนะคะ V max มีค่าคูณด้วยค่า S วงเล็บปิดหารด้วยวงเล็บเปิด ค่า เค เอ็ม ปิดค่า คูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่งบวกวงเล็บ ค่า เค ไอ ซี มีค่าวงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บบวกด้วยวงเล็บเปิดค่า S คูณด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งบวกวงเล็บเปิดค่า I หารด้วยค่า เค ไอ ยู ปิดค่าวงเล็บปิด ก็ทำการตัดคำสั่ง หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่ Data เหมือนเดิมนะคะไปที่ Solver ตรงนี้เราก็จะเป็น เอส เอส อี ของโมเดลห้า ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะลาก ของโมเดลห้าทั้งสี่ช่อง ลองกด Solver กดโอเค ตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยน ชุดข้อมูลไปที่ select data ตรงนี้ของเรานะคะก็จะเป็น without inhibitor ตรงนี้ก็จะเป็น with inhibitor ตรงนี้ของเราก็จะเป็น ดับเบิลยู ไอ ตรงนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู ไอ เหมือนกัน นี่นะคะก็จะเป็นการ ทำหา diagnosis of enzyme inhibition using Excel solver ค่ะ